เพลงเทศอันเพลงไปนำเฮาก็พอดีเฮาก็ได้คลิปไปนำเนาะเฮาก็ได้ดูผ้าฉันยังไม่เปลี่ยนเลยนะเนี่ยผ้าฉัน ยังไม่ทันได้เปลี่ยนผ้าเลย ยังไม่ทันได้เปลี่ยนผ้าเปลี่ยนอะไรเลยยายแหม่มเอ้ยดูผ้าเราไปกินข้าวน้ำนั่นล่ะ หกโมง โอ้ยูพี่ยูพี่ก็ ยูพี่ก็ทุ่มกว่าเนาะ ได้ ไปช่วงเธอสีลงไล่นั่นล่ะฉันก็เลยขับรถออก เพราะมื้อนี้ฉันไปข้างนอกทุกวันพฤหัสเนาะซึ่งเพิ่นก็ว่าบ้านเพิ่นก็บ่ค่อยมีมีมีคนมีหยังแหน่มีบ่มีเฮาก็เฮ็ดตามหน้าที่เฮาไปเลยค่ะอย่าปาบ่มีบ่มีนู่นนี่นั่น ค่ะผู้ใดเนาะภาษาอังกฤษเนี่ยเนาะอัน ทักแวะเข้ามาทักทายคุยกันได้เด้อค่ะ ก็บ่ได้เปลี่ยนสูทเปลี่ยนหยังเลยมื้อนี้สีจันทร์แล้วว่า เพื่อนๆทั้งหลายที่คนเมืองหลายบ่ได้เอ่ยซื้อเนาะยายแหม่มเนาะพากินพาแซ่บราตรีแก้วอหยังราตรี เราเรามีหน้าที่ของเราเราทำไปเลยเพราะว่า เอ ไอ เมืองเฮาเนาะ เอ ไอ ดูเพราะว่า เอ ไอ เพิ่นมักคนขยันเนาะค่ะเขาชอบอะไรก็ร้องเพลงกัน เห็นอยู่สวัสดีเด้อ วันนี้คนเวียงหลายก็มือมายืนยันตัวตนอีกเหมือนเดิมทักทายเพื่อนๆร้องเพลงกับอันร้องเพลงกับ หลงหลงเริ่มเริ่มแน่เพลงแล้วก็ทองสุก ไอ้แวะมาทักทายอย่างโอ้ยคอมเมนต์กระดันดันพูดข่อยก็อ่านว่าค่อยท่านสวัสดียายแมมว่ายืนยันตัวตนนู่นนี่นั่นเพิ่นก็ให้รางวัลอยู่นะแม่ค่ะเพิ่นก็ให้เพิ่นก็ให้อยู่ คันท่านไหนว่างๆก็ขึ้นเลยเด้อค่ะดีทุกคนในห้องนะคะโอ้เดี๋ยวอัน ไล่หกโมงเต หกโมงก็สิพร้อมกัน อีหยังก็ละ อันนายศรีจันทร์กำลังรับชมออนบุญเนาะค่ะ นายศรีจันทร์ แล้วก็ทองสุก ไอ้แวะมาทักทายอหยังโอ้ยคอมเมนต์กระดันดันพูดข่อยก็อ่านว่าค่อยท่านสวัสดียายแมมเออคือเก่าเนาะค่ะ ขนาด เฮากับมายืนยันตัวตนทุกมือ แต่มื้อนี้รู้สึกว่าหนาวเนาะพี่ชายเพิ่นก็สิกินข้าวลวกดอกแค่บ่ป่นปลาอีกคือเก่าบ่เนาะ ดอกแค่ก็ได้ อ๋ออันอัน เช่นเดียวกันกิ่ง กิ่งการบอกกิ่งการพาชมเนาะค่ะเนาะโอ้ยอันมาควนแต่พี่น้องค่ะเนาะค่ะหกทุ่มหนึ่งพอดีล่ะ ผ่านแล้วล่ะอนุมัติแล้วจ้าเพื่อนเพื่อนอ๋อดีใจน้ำเด้อกะว่าอยู่ อืม สวัสดีจ้าสวัสดีเด้อค่ะ นะแม่ คือบอกฉันใช้แป้งน่ารักนะ แป้งอื่นฉันบ่ท่า แป้งตลับฉันกับบ่ท่าฉันใช้แป้งน่ารักในป๋องอัน เพิ่นได้ของดีฝากด้วยนะคะขึ้นไลฟ์หกโมงเย็น ฝากได้ด้วยนะคะจ้าจ้าจ้าเดี๋ยวคนเวลาสิเข้าไปกินเขาวน้ำเด้อวันว่ารถแบบว่าว่าจะฝืดนี่แม่ค่ะจะฝืดไปหน่อยนึงจะฝืด แต่ว่าขันเลยขันขันเลยไป ก็สิเร็วอยู่เด้ขันไลฟ์ก็มายืนยันตัวตนอีกเหมือนเดิม สวัสดีทักทายนะคะแวะมาส่งกำลังใจขอบคุณค่ะดูผ้าฉันยังไม่เปลี่ยนเลยนะเนี่ยผ้าฉัน ยังไม่ทันได้เปลี่ยนผ้าเลย ยังไม่ทันได้เปลี่ยนผ้าเปลี่ยนอะไรเลยยายแหม่มเอ้ยดูผ้าเรา กะกะสิเป็นทุกท่านกะกะบ่รู้คือกันเพราะว่าก็เห็นหลายหลายคนเพิ่นว่าเนาะ ว่าช่วงที่รักหาไปก็จะฝืดเนาะ เป็นกำลังใจให้เนาะ สมศรีเพิ่นกะพานแล้วล่ะแล้วก็แหม่มยายแหม่มเนาะกันการวิตาเพิ่นกะพานแล้วกับอยู่แต่ว่าอีกสำคัญอีกดอกนึงก็สิดีใจหลายเติบอยู่ ส่งทุกวันค่ะส่งทุกวันเนาะ ส่งทุกเล็กน้อยนะตัว เพราะว่าบ่ค่อยเห็นขนาดใส่แว่นก็ยังบ่เห็นขนาดใส่แว่นก็ยังบ่เห็นอยู่เด้นี่ข่อยก็ได้ สวัสดีทุก นั่นเนาะ ขอบคุณนะคะขอบคุณเด้อมายืนยันตัวตนกับทักทายเพื่อนๆนะมื้อนี้ก็ มื้อนี้ก็อัน เป็นหยังเฮาสิบ่ได้อันนั้นอีกต่อไป ใกล้จะครบหรือยังเนี่ย อันทึ่งควนทึ่งหยังนี่เดี๋ยวนี้ควนมือเอาเพิ่นเด้อ เพราะว่าเพิ่นกะพานกันหมดแล้วเนาะค่ะเพิ่นพานหมดแล้วก็กะสิ เหลือตาอันเก็บสะสมหน้าที่กับพันแล้วเนาะลาบป่าส้มตำมีหลายอย่าง มามากำลังลงมือโอ้เป็นตาแสบเนาะเรา ต้นต้นอ้อยนั่นล่ะย่ามเสาอ๋อเออแม่นเอออันคุณนาเอาเอาอันย่ามเสากับพ่อและล่ะต้มกาแฟนั่นนะ นั่นแม่ คือบอกฉันใช้แป้งน่ารักนะ แป้งอื่นฉันบ่ท่า แป้งตลับฉันกับบ่ท่าฉันใช้แป้งน่ารักในป๋อง แต่เมื่อนี้คนแรกกับท่านเขาไปเมืองบ้านเจ้าของอยู่ บ่ท่านได้เข้าไปอันเฮ็ด โอ้ยตกใจมากขอบคุณได้หลายเด้อค่ะว่าเป็นอย่างเด้อค่ะคุณนากล้วย ได้อีหยังกินอีกเนาะเนี่ยเนาะ ยายแหม่มก็สวัสดีค่ะพี่ชายแล้วก็ทองสุก ไอ้แวะมาทักทายอหยังโอ้ยคอมเมนต์กระดันดันพูดข่อยก็อ่านบ่ค่อยท่านสวัสดียายแหม่มเพิ่นซื้ออหยังเนาะนี่จำเพิ่นได้อยู่ ใกล้จะอันสอบเจ็ดสดอันอันจบละไปเนาะค่ะเนี่ย อันไม่ ฉันเนี่ยฉันเนี่ย มักง่ายๆไม่ต้องวิธีดีตองอิหยังเลย เมื่อในขณะฉันยังว่าสุดกระไร เพราะว่ามาหอดมาหอดพี่ก็เกือบเที่ยงละเกือบบ่ายแล้วเนาะ นี่ก็สิยุ่งยากไปหน่อยนึงเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าแต่ละท่านก็สิ ก็สิอัน หลายแนวอยู่เนาะมื้อนี้ ก็สิเฮาก็ผ่านมาได้สองเดือนนี่แล้วมั้งยังบ่ถึงวันที่สิบแปดนี่ก็สิสองเดือนแล้วนี่คนเวลาก็ได้ สิบแปดนี่ก็สองเดือนแล้ว อัน เพิ่นได้ของดีฝากด้วยนะคะขึ้นไลฟ์หกโมงเย็น ฝากได้ด้วยนะคะจ้าจ้าจ้าเดี๋ยวคนเวลาสิเข้าไปกินข้าวน้ำเด้อ เคจันสัตว์เพิ่น ไปละบ่นี่คือบ่เขามาทักทายจับมือเพื่อนๆเนาะนี่เนาะ สวัสดี ขอบคุณ ขอบคุณครับสวัสดี รอบห้องเด้อครับนะนะคุณนาคุณนาคุณนา ก็จับให้จับมือกันไปเด้อค่ะคุณนาค่ะ เพิ่นมาเพิ่นลดเพิ่นหยังเนาะ เพิ่นลดเพิ่นหยัง ก็เอานู่นนี่นั่นออกไปแล้วเนาะก็สีแป๊บเดียวนั่นละคุณนาเอ้ย ดีกว่าเฮาเพราะว่าเพิ่นก็ว่า บ่ขึ้นบ่หยังสบายเลยเด้อการวิตาเพิ่นก็สิคัดอีหยังแหน่เทิงคัดอันสองมื้อนี้มื้อนี้สองคัดแม่นบ่เนาะการวิตานี่เนาะ นะคะ มื้อนี้คนเวียกหลายกาสีมา เพื่อเป็นการไม่เสียเวลากับคนเวียกหลายกาสีมาร้องเพลงรอเพื่อน สวัสดีครับสวัสดีเด้อค่ะคุณนาอัน สีจันเนาะค่ะเนาะ คุณนาเสือจันก็สามสิบแล้วละมั้งนี่อันคุณเพื่อนจ๋าอ๋อ สามสิบสอง อหย่างนี่สามสิบสองแล้ว อ๋อสามสิบเป็นแบบนี้มันพอหยังสินี่แม่ ยังกันเป็นกำลังใจให้เพื่อนเพื่อนจ้า กกันวิตาก็ดีใจน้ำเด้อ เด้อสวัสดีเด้อค่ะคุณนาเป็นยังไงแน่นอ เป็นยังไงแน่สู้ๆเด้อคนมีไรก็เป็นกำลังใจให้คือเก่าเฮงๆปังๆทุกท่านเด้อค่ะ ฮ้อนฮ้อนแม่อันอันเจียวอันอัน ฝนตกตั้งแต่อันสองชั่วโมงวันนี้ขึ้นเปิด ขึ้นไล่อันเก็บสะสมน้ำเด้อค่ะ ที่ว่าอันลดลดเยอะเป็นว่า ลดเยอะหรือว่ามีดอก พออยู่ว่าเวลาอันบ่ตรงกันเนาะค่ะเนาะ เวลาก็บ่ตรงกัน เวลาอยู่หกโมงอยู่หกโมงบ้านอยู่ทางพี่กัน อย่างรัตรัตนาพรพรมนิดบอกฮะ พาพาเข้าร่วมชมพันว่าพัฒพัฒนาพรเนาะ วันนี้คนเดี๋ยวแล้วก็จำบ่ค่อยได้ก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ ไอ้ทองสุก ทองสุกทักทายอหย่างเลยเนาะ อ๋อ อันนายศรีจันทร์เนาะอ่อนบุตรเนาะ ขอบคุณสวัสดีรอบห้องเด้อค่ะเพิ่นว่าสองเออก็บ่เป็นหยังกันอีก อ๋อฟังจังได้อันก็บ่แม่นหยังดอกก็บ่อยากเอาเวลาเพื่อนๆหลายเนาะค่ะเนาะ ก็บ่อยากรบกวนเวลาเนาะบัดนี้เพิ่นไปแก้ไขหยังกับเร่งขึ้นเร่งขึ้นก็ ใกล้ก็ใกล้แล้วล่ะคุณน่ะ อดเอา เพราะว่า อันแต่ว่าเหลืออันโอ้อันอันนั้นอันอนุมัติแล้วก็โอ้คนเรียกแล้วก็ดีใจนำเด้อ ส่งทุกวันค่ะอ๋อส่งทุกมื้อแต่ว่า ว่าเป็นขึ้นนานนั่นล่ะอุไรอ๋ออุ อุไรวันจ้ะอ๋อสวัสดีเด้อค่ะ <laughs> เป็นเป็นเป็นอะไรก็ร้องเพลงกัน เห็นอยู่สวัสดีเด้อ วันนี้คนเวียงไรก็มือมายืนยันตัวตนอีกเหมือนเดิมสิพันกันหมดแล้วเนาะ ในห้องนี้เพิ่นกสิพานกันหมดแล้วเนาะค่ะผ่านมาผ่านกันเขามาทักทายกันได้เด้อค่ะเพราะว่า เฮาลองเฮาเฮาลองจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วเฮาลองแล้วเด้อ เพราะว่ากับเมื่อกี้การวิตาการวิตาก็ ไปหน่อยนึงเด้จะฝืด ก็ขึ้นอยู่หันบ่หลายแหมบัดนี้เอาเอาเอาเขาเข้าไปหลายอันหลายหลายกว่าได้ยืนยันตัวตนทุกเมื่อหลายก็จนจำความเบาเจ้าของก็บ่ได้แล้วล่ะ